นี้มีโอกาสเข้ามาแล้วนั้นจะเป็น วิศวกรทางด้านนิวเคลียร์ให้กับประเทศต่อไปในข้างหน้าสักส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่ามันคงหลีกไม่ได้หรือไม่ในในก็อยู่ในย่านเอเชียนี้ ก็ขออนุญาตเข้าพิธีการแล้วกันนะครับ ก็เรียนท่านวิทยากรและก็ท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาทางวิศวกรรมศาสตร์ที่เก่าถือว่าเก่าแก่ที่สุดของประเทศนะครับ โดยเราจะมีอายุครบ เก้าสิบห้า ปีนะครับ ครบไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ และอาจกล่าวได้ว่าเราเป็นสถาบันการศึกษาที่มีการเรียนการสอนและการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์มาอย่างต่อเนื่อง คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตระหนักถึงพันธกิจและภาระหน้าที่ที่มีต่อสังคมไทย และเล็งเห็นความสำคัญในการสร้างความตระหนักทางวิศวกรรมศาสตร์ให้กับสังคม โดยมุ่งหวังให้สังคมมีโอกาสเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จึงได้มีพันธกิจข้อหนึ่งที่สำคัญคือการถ่ายโอนองค์ความรู้ ให้กับสาธารณะโดยไม่หวังผลกำไร เพื่อการพัฒนาสังคมไทยไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้โครงการเปิดโลกลางเกียร์ ซึ่งเป็นโครงการยุทธศาสตร์หนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นผู้มีความสนใจในการเรียนรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์ โดยเฉพาะนักเรียนระดับมัธยมมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้เข้ามาร่วมอบรมกันเป็นจำนวนมากในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และสังคมแห่งการเรียนรู้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอยากให้ทุกท่านที่เข้าร่วมอบรมในวันนี้ และครั้งต่อไปถือว่าคณะวิศวกรรมจุฬานั้นเปรียบเสมือนเป็นบ้านเป็นห้องสมุดแห่งการเรียนรู้ที่อบอุ่นของพวกท่านทุกคน ผมมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าการที่จะได้รับฟังข้อคิดเห็นและคำซักถามจากท่านภายหลังการบรรยายพิเศษในวันนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจให้กับพวกเราชาววิศวะจุฬาที่ยังมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อให้สังคมไทยมีโอกาสการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ผมเองขอ ให้การอบรมในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์และให้ขอเปิดการอบรม ภายใต้โครงการเปิดโลกลานเกียร์เรื่องรังสีไม่ใช่เรื่องไกลตัวอันตรายหรือไม่ณบัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านคณบดี ท่านรองศาสตราจารย์ดรบุญสมเลิศหิรัญวงศ์นะคะ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการอบรมในวันนี้ ค่ะ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการบรรยายโดยรองศาสตราจารย์นเรศ จันทร์ขาวนะคะ จากภาควิชานิวเคลียร์เทคโนโลยี ของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก่อนอื่นก็จะแนะนำประวัติท่านวิทยากร พอเป็นสังเขปนะคะ รองศาสตราจารย์นเรศ จันทร์ขาวจบการศึกษา วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขานิวเคลียร์เทคโนโลยี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบประกาศนียบัตรชั้นสูงสาขาวิสาขาวิชานิวเคลียร์เทคโนโลยีวิทจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันนะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่ภาควิชานิวเคลียร์เทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเอ่อการวัดรังสี การวิเคราะห์ธาตุ การวิเคราะห์ธาตุด้วยเทคนิคนิวเคลียร์ การประยุกต์ใช้รังสีในอุตสาหกรรม สิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์โบราณวัตถุโบราณสถานนะคะ ซึ่งในเรื่องของรังสีเนี่ยภายในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นว่าท่านรองศาสตราจารย์นเรศเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากคนหนึ่งของคณะเรานะคะ เป็นที่ภาคภูมิใจ ดังนั้นนะคะ ดิฉันใช้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นเรศ จันทร์ขาววิทยากรในวันนี้ขึ้นบรรยายค่ะ ขอเชิญค่ะ
ครับขอบคุณนะครับที่แนะนำตัวผมอย่างละเอียดไปหน่อย <laughs> นะครับวันนี้ ต้อง กล่าวสวัสดีกับทุกท่านนะที่เข้ามาร่วมฟังนะครับวันนี้ผมไม่ได้เป็นอาจารย์นะเป็นวิทยากร นะเพราะเขาก็บอกเป็นวิทยากรเพราะฉะนั้นการบรรยายเนี่ยเราก็จะ ไม่ทำแบบครูนักเรียน <laughs> นะครับก็จะทำแบบ เนี่ยหยุดผมเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เข้าใจเมื่อไหร่ถามเลยนะครับเพราะว่า ในเรื่องเหล่านี้นะครับคนก็เข้าใจผิด ที่กลัวในสิ่งที่ ที่ตัวเองก็มีอยู่แล้วนะครับรังสีอยู่ที่ไหนครับ นะไม่ต้องถามใครเนี่ยถามตัวเองว่ารังสีอยู่ที่ไหน <laughs> นะครับเดี๋ยววันนี้ได้รู้รังสีอยู่ที่ไหนบ้างในร่างกายเราแล้วค่อยๆออกไปนอกตัวเรา นะครับ มีหมดทุกหนทุกแห่ง นะครับงั้นเราก็จะมาเรียนรู้ว่ามันมีแล้วเป็นยังไงไหม มีแค่ไหน อื่นๆที่อยู่ใกล้ตัวเราในบ้าน นะครับในสังคมมีอะไรบ้างที่เป็นรังสีในสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้นะครับเราจะค่อยๆรู้จักกันนะ แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งหนีกลับนะฮะ พี่ๆเขารออยู่แหละตอนบ่าย นะครับพี่ๆบางทีเอ่อต้องขอโทษนะครับบางทีบางท่านเป็น อาจจะอาวุโสกว่านิสิตผมก็ น้องๆนะครับก็จะ เตรียม เอกสารนี่จะมีทั้งเอกสารนะครับจากทั้งของเราเองนะครับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับ มีทั้ง ซีดี ดีวีดี การ์ตูนก็มีของคนจริงก็มีนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวตอนบ่ายไม่ต้องตอบคำถามอันนี้เขาจะมีเตรียมให้ทุกท่าน แต่ว่าคงจะต้องรอให้ผ่านช่วงบรรยายไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมี พิเศษก็คือมีตอบคำถามของเราคำว่ามีตอบคำถามนะฮะว่าเอ๊ะตกลงไอ้เนี่ย รังสีแบบนี้อยู่ตรงไหนมั่งอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะมีคำถามง่ายๆให้ให้ นักเรียนแล้วก็ท่านที่เข้าฟังเนี่ยสนุกนะครับ ผมเองเข้ามาใน วงการนิวเคลียร์เนี่ยเพราะว่าตอนที่ผมเรียนหนังสือ ตอนปริญญาตรีอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรนะ ประมาณปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นักเรียนไม่เกิดแน่นอนยังไม่เกิดนะ <laughs> แต่ครับตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ของอายุเท่าๆผม <laughs> ก็คืออายุวัยรุ่นนะช่วงนั้นก็อยากเรียนเรื่องนิวเคลียร์ แต่บังเอิญในช่วงนั้นประเทศไทยก็ มีโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นะครับถ้าย้อนกลับไปผมก็ยังไม่ได้เข้ามาเรียนที่นี่นะครับตอนนั้นก็ เรียนปริญญาตรีอยู่ได้ข่าวว่าที่จุฬาเนี่ยที่ประเทศจุฬาเนี่ยมี สาขานิวเคลียร์เทคโนโลยีนะครับ ก็เป็น วิศวกรรมนิวเคลียร์ แห่งเดียวของประเทศ จนถึงปัจจุบันไม่มีที่อื่นเป็นวิศวกรรมนิวเคลียร์นะครับมีที่เดียว มันก็อยากทำงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรที่มันใหม่ๆท้าทายนะครับ ก็สมัครเข้ามาเรียน นะปีหนึ่งเก้าเข้ามา พอปีสองศูนย์มั้งฮะ ท่าน อาจารย์ผม นะท่านอาจารย์ทัชชัยสุมิตรบางท่านอาจจะรู้จักก็เป็นสุดท้ายท่านก็เป็นคณบดีของคณะเราเป็นอธิการบดีของคณะไอของจุฬาลงกรณ์มหาลัยตอนนี้ก็เป็นประธานบอร์ดของสสวท ก็เกี่ยวนักเรียนนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ผมท่านก็เดินเข้ามาบอกในห้องว่า นิสิตทั้งหลาย โครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เลิกแล้ว อ่าแล้วกันผมเรียนมา ปีครึ่ง ผมมันค่อนแล้วครับค่อนตัวเข้าไปแล้ว แล้วจะไปทำอะไรกิน แต่ตอนนี้ความคิดเราก็นึกถึงแต่ว่า ไอ้นิวเคลียร์คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ไอ้ระเบิดแน่นอนเขาคงไม่สอน ต้องไปหาเอาเอง <laughs> ทางอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับไม่ใช่เรื่องยากไอ้พวกนี้นะครับแล้วเพียงแต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้ก็เรียนรู้นะฮะ นะครับ ก็ ต้องต้องเปลี่ยนความสนใจไปหน่อยพอพอ รู้ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะหยุดไปก่อนเพราะตอนนั้นเราค้นพบก๊าซธรรมชาติ ที่อ่าวไทยนะฮะประมาณปี ในช่วงนั้นแหละที่เขาประกาศว่าเลิกก็คือประมาณสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ เพราะผมก็ต้องหาหาอะไรที่มันหากินได้ครับ